ได้เวลาไปทำกับข้าวให้คุณทหารแล้วค่ะ
วัน
นี้หมู่ม๊อบของเราเข้าเวรนะคะ หมูเฟิร์นก็เลยต้องทำกับข้าวไปส่งค่ะเฟิร์นได้รับสารจากหมู่ม๊อบบอกว่าเด็กๆที่กองร้อยวันนี้มี
หมู
10 กว่าคนค่ะ
ไม่รู้
จะทำเมนูอะไรดีเปิดตู้เย็นไปมีขาหมูก็เลยว่าจะต้มขาหมูเลยนะคะตู้เย็นค้นไปค้นมาก็เจอไส้ด้วยค่ะ
ค้น
พอดีเลยทำขาหมูพะโล้แล้วก็ไส้พะโล้
พอรู้
ว่าจะต้องทำพะโล้นะคะ หมูเฟิร์นก็ต้องรีบมาต้มไว้ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเลยนะคะ
เพราะว่า
ขาใหญ่ ๆ แบบเนี้ยกว่าจะเปื่อยใช้เวลานานมากเลยค่ะ เป็นเมนูที่เปลืองแก๊สมากๆเลย
มีเวลา
ต้มแค่ 2 ชั่วโมงนะคะ ตอนแรกคิดว่า 2 ชั่วโมงจะพอหมูเฟิร์นต้มไปต้มมา 2 ชั่วโมงไม่มีท่าทีว่าจะเปื่อยเลยค่ะ หมูวันนี้ของหมูเฟิร์นก็ใช้เวลาต้มถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะหมู่ม๊อบกลับมาอยู่กองร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้
นิสัยของหมู่ม๊อบคือเวลาทำกับข้าวไปส่งจะต้องเผื่อคนอื่นด้วยอยู่สลใช่ไหมคะทำกินแค่คนเดียวเพราะว่าไม่มีใครกินด้วยค่ะ
ตอน แต่ว่า
อยู่กองร้อยนะคะ น้องๆทหารน้องพลทหารจะอยู่กันเยอะมากเลยคนก็อาจจะสงสัยนะคะ
หลายๆ
ว่าอยู่กันเยอะทำไมทำกับข้าวแค่นี้
ทุกคน
อย่าลืมว่าที่